สวัสดีครับทุกคน ใช่นะฮะ ผมชอบหลุมดำนะฮะ หลุมดำเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ามันจะดูดเข้าไปแล้วมันก็เป็นหลุมดำ ใช่ นั่นคือหลุมดำ แล้วเมื่อคืนมีวันเกิดรุ่นพี่ของผมคนหนึ่ง ผมก็เลยเอาหน้าเขาไปใส่หลุมดำ ใช่ แล้วผมก็เอาส่งไปให้คนอื่น แล้วคนอื่นแม่งก็เปลี่ยนเป็นหน้าโปรไฟล์ ตั้งเป็นหลุมดำ วู้ฮู้ สนุกดี ใช่ คนคนนั้นชื่อพี่ทันนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาแอบดูคลิปกูอยู่หรือเปล่าตอนนี้ แต่นั่นเป็นสิ่งที่ดี ใช่นะครับผม แค่นั้นแหละ คือคอนเทนต์เนี้ยแม่งจะห่างจากอันเนี้ยประมาณแบบว่าเดือนหนึ่ง ใช่นะฮะ เพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่าเมื่อวานมันคือเดือนที่แล้ว <laughs> ใช่ไหมจ๊ะพัดลม พัดลมส่ายหน้าใส่ผม พัดลมไม่เห็นด้วย ใช่ นั่นน่าเศร้า นั่นแย่